ไม่เจอแสงแฟลชแฟนคลับห้อมล้อมแบบนี้มานานนะคะน้องอาจจะงงๆหน่อย แต่ว่ารับมือได้สบายสำหรับคู่แฝดอลินอลันค่ะ คิดถึงกล้องคิดถึงไมค์เป็นพิเศษ กับอีเวนต์แรกในรอบ 3 ปีเลยทีเดียว กลับมาเจออีกทีโตแล้วนะคะ นี่คุณแม่โอปอพ่อโอ๊คค่ะ ตัวแทนคนบันเทิงแชร์มุมมองเรื่องการวางแผนชีวิตครอบครัว ในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ไม่นอนนะคะ ซึ่งหมอโอ๊คในฐานะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ อยากคุยเรื่องของผู้สูงวัยมากที่สุด เพราะว่าบ้านเราเนี่ยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวแล้ว สิ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือเรื่องภาระค่าใช้จ่ายค่ะ ในวันที่คนอายุยืนขึ้น ก็ต้องวางแผนการเงินกันให้ดีนะคะ โดยเฉพาะคนวัยทำงานที่มีครอบครัวใหญ่ดูแลพ่อแม่สูงวัย และลูกๆเองก็ใช้เงินเยอะเพราะกำลังโตเหมือนกัน นี่คือประสบการณ์ตรงค่ะ เอามาคุยกันเลยนะคะ เพราะตอนนี้อลินอลันอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้ ลูกๆอยากเรียนไปหมดเลยค่ะ ดนตรีกีฬาภาษาจีนก็พาไปลอง เชื่อว่าหลายบ้านเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ลูกเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ส่งผลต่อวิธีเลี้ยงอยู่เหมือนกัน จะสื่อสารกันยังไงให้เข้าใจวัยรุ่นแบบนี้ล่ะค่ะ
แล้วแต่พอโตขึ้นมาตอนนี้เขามีความคิดเป็นของตัวเอง100%
อ๋อใช่ใช่
แล้วเราอ่ะคิดเราคุยกันมาตลอดว่าเราจะให้ลูกเป็นตัวของเขาเอง100%เราเป็นพ่อแม่ไม่ได้เป็นเจ้าของเขาเรามีหน้าที่แค่ support ในทุกทางที่เขาอยากจะทำโดยที่มันไม่เป็นทางที่ เราแค่สอนว่าอะไรคือผิดชอบชั่วดีอะไรคืออันนี้ไม่ได้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่า
ครับครับ
ถ้าอะไรที่ไม่ผิดต่อตัวเขาหรือคนอื่นเขาอยากทำอะไรเราให้ทำดังนั้นเนี่ย
ได้
ช่วงเนี้ยมันยากสำหรับเราในการที่จะต้องให้คำตอบ เวลาเขาถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้ทำได้ไหม
คนบันเทิงอีกคู่ค่ะ คุณเขื่อนภัทรดนัยนะคะ เปิดตัวคุณแม่ที่ปกติออกแต่ TikTok กับโซเชียลค่ะ นานๆจะออกสื่อแบบนี้ครั้งแรกเลย มาร่วมส่งเสียงในฐานะครอบครัวที่มีลูกเป็นเพศที่มีความหลากหลายนะคะ อย่างที่เห็นว่าเป็นตัวเองได้ขนาดนี้ทั้งเรื่องของการแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวก็คือยอมรับตัวเองได้ เขื่อนบอกว่าต้องยกให้คุณแม่นี่แหละค่ะ ที่คอย support สนับสนุนทุกอย่างจริงๆแต่ว่าการยอมรับว่าในครอบครัวนะคะ มีสมาชิกเป็น LGBTQ นั้นก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่ที่ยากกว่าก็คือศักดิ์ศรีทางกฎหมายค่ะ ที่อยากให้มีสิทธิเท่าเทียม ไม่เท่ากันนะคะ ทั้งชายหญิงหรือว่าความหลากหลาย ส่งผลถึงการวางแผนครอบครัว และความมั่นคงในชีวิตด้วย ไปฟังเสียงของคุณเขื่อนกันค่ะ
เขื่อนเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็น LGBTQIA+ เนี่ยอยู่ในบริบทที่ว่า ต้องโดนสังคมกดดันนะว่าเป็น LGBTQ+ ต้องเป็นคนเก่ง ต้องเป็นคนดีถึงจะมีอนาคตที่แบบดีอะไรอย่างเงี้ยจำไว้นะครับคำว่าเก่งกับคำว่าดีเป็นเรื่องปัจเจกมาก เราจะวัดได้ยังไงว่าเก่งคืออะไรดีคืออะไร เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดพูดเรื่องนี้นะว่า LGBTQ+ เก่งก็พอแล้วเป็นคนดีก็พอแล้ว ไม่จริงนะครับเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปัจเจกหมดเลย ถ้ามีสิทธิเท่าเทียมกันแน่นอนครับชีวิตก็จะเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย secure มากขึ้นเสถียรมากขึ้น
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราคู่เราก็สามารถช่วย ตัดสินให้ได้ มีสิทธิ์ช่วยดูแลกันได้ แน่นอนครับ ถ้าเกิดมันมีก็ดีครับผม
ฟังแล้วเรื่องทางกฎหมายนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะไหนๆก็พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมแล้วอีกประเด็นร้อนๆเลยอย่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพิ่งผ่านวาระแรกไปเมื่อวานฮือฮานะคะคู่แม่ลูกก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะแม้ว่าจะยังเหลืออีกหลายวาระการพิจารณาให้ต้องผ่านด่านนะคะก็เลยอยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็จุดยืนว่าความเท่าเทียมต้องเกิดขึ้นเพื่อเพศที่หลากหลายจริงๆนะคะ
สายตาคุณแม่นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ต้องผ่านต้องทะลุค่ะ ต้องทำให้ได้ค่ะ ขอให้ทุกคนช่วยๆกันผลักดันนะคะ
เขื่อนรู้สึกอย่างนี้มาตลอดครับ จริงๆแล้วมันควรจะต้องผ่านมาตั้งนานละครับ มันเป็น human rights เป็น basic human rights เลย มันเป็นสิทธิที่ทุกคนคู่ควรที่จะได้รับ เป็นสิทธิที่เท่าเทียมครับผม เพราะฉะนั้นต้องผ่านครับ ไม่มี opinion ว่า เอ้ยคิดยังไง รู้สึกอะไรยังไง มีแค่ความรู้สึกเดียวเลยครับว่าต้องผ่าน แล้วก็ต้องช่วยกันผลัก